EP 2 สร้างตึกน้อยจ้า ใหญ่เพิ่นก็ไปเอิ้นหมู่ในบ้านออกมายกเสาซอย ขอแรงเขาเจ้าเนาะ เพิ่นก็พากันตั้งเสา 9 โมง 9 นาฬิกา ฤกษ์งามยามดี เพิ่นก็พากันตั้งเสาขึ้นแล้ว โอ้ บ่แม่นธรรมดาเด้ เสาต้นหนึ่งหนักคือหยังนี่ เพิ่นก็พากันยกซอยกัน ฮึบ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  พราหมณ์เฮาเพิ่นก็ท่องก็ว่าไป แล้วก็เอาเงินมาหยอดลงหลุม เพิ่นว่าให้เป็นอิหยังเกาะ สิริมงคล ทำมาค้าขายร่ำรวยนี่ละ อยู่เย็นเป็นสุข หลุมเฮาก็จะมีน้ำจักหน่อย มื้อคืนฝนตก ฝนเร่งเป็นตาหน่ายเด้อ เดือนพฤษภา ตั้งเสานี่แล้วก็ไปยกเสาต่อไปอีกนะจ๊ะ ชินกรก็มายกซอยเพิ่นขึ้น ซอยกันหลายๆ คนมันก็สิเบาแรงได้อีก มือลงแรงเอาเบิดจำเบิดกันทุกคนซอยกัน ตั้งแล้วแล้วก็เอาไม้ค้ำไว้ เดี๋ยวมันสิล้ม ค้องไว้ก่อนนะจ๊ะ เฮาจั่งสิเทปูนเทขี้ดินใส่อีกเทื่อละ งานยากหม่องที่ช่างเนาเฮ็ดผู้เดียวบ่ได้ ต้องมีคนช่วยจ้า บ้านเฮาผู้เฒ่าผู้โทเพิ่นก็ออกมาเฮ็ดซอยกัน มาจับมาบายซอยกัน วิถีชีวิตบ้านๆ ของเฮา แล้วแล้วเอิ้นเพิ่นกินข้าวนำ หาแนวอยู่แนวกินให้เพิ่น เพิ่นก็บ่กินเด้ ต่างคนต่างมีธุระ ฟ้าวมายกซอยซื่อๆ พะนะ เพิ่นก็กินเครื่องดื่มไปนิดหน่อย แล้วก็พากันไปเฮ็ดเวียกกันต่อ ต่างคนต่างมีเวียก แต่เพิ่นก็อยากมาซอย ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ตั้งเสาไว้แล้วคราวหนึ่งฝนก็ตกฮำอีกแล้ว เย็นชุ่มฉ่ำคักคัก ชินกรก็ผสมปูนเทลงเสา ตกๆ อัดทุกเสาไปเลยจ้า ปูนแห้งก็สิเริ่มอันขึ้นอิหยังเกาะ โครงหลังคา ใส่ไม้เด้อ ไม้ก็ไม้ฟรี ไม้กกกระเดาพญาเนา หรือไม้ยูคานี่ล่ะ เอาไปตัดไว้หลายปีแล้ว ไปเสี่ยงไว้แต่เราบ่ได้มีแนวเฮ็ด ข่อยก็เลยขอแล้วว่าลาวมีเนาะ ก็เลยเอาของลาวมาใส่ก่อนก็แล้วกัน พี่ก็ว่าจะไปเฮ็ดคอกงัวคอกควายอยู่ท่งอยู่ท่า ทีนี้ยากนำเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน ก็เลยบ่ได้เฮ็ด ก็เลยเอามาเฮ็ดอันนี้ให้ลูกจ้อย สิใส่เหล็กก็สิแพงไปหลายเติบ ก็เลยใส่ไม้ ประหยัดงบไปอีกจ้า ก่อนก็ไต่ดอกเด็กดอกเด็กขึ้นไปเทิงนั่งร้าน บ่ได้เอานี่มาพาดกันปั๊บ แล้วก็เฮ็ดกันอยู่สองคน ช่างเนากับช่างน้อย ชินกรก็มาบายซอยนิดๆ หน่อยๆ บ่ได้เฮ็ดประจำนะคะ ใหญ่เพิ่นก็มาเฮ็ดซอยนำ โครงหลังคาคราวเดียว ใส่เคียงมือลาวก็เกือบครบพุ้นละ ทยอยซื้อเรื่อยๆ จนว่าได้มีซุแนวเอาโลด ก็เฮ็ดเฮือนมาหลายหลังแล้วพุ้นเด้ มืออาชีพอยู่ ก่อนก็ย่างตรวจงานเรื่อยๆ เพิ่งได้มาแพ็คของส่งลูกค้า ลูกค้าเขาเร่งคัก ผู้มานัดรับหน้าบ้านพร้อม มีต่อ EP 3 เด้อ เอิ้นช่างมาวัดหลังคาให้แล้วจ้า